สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนำพา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักครั้งใหม่ EP 6 ของชาวธาตุลม ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ชาวธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม และก็ราศีเมถุนนะคะ บุญนภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทย วันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขานะคะ บุญภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ ทีนี้เรามาดู คนรักที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลม นะคะว่าคนคนนี้เขาอยู่ใน ธาตุไหนราศีไหนบ้างนะคะ เจ็ดเหรียญ สี่ไม้เท้า หนึ่งถ้วย แปดไม้เท้า หนึ่งดาบ คนรักที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่กับชาวธาตุลม คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมเหมือนคุณด้วยก็ได้นะคะคนนี้ ทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันนะคะ บุญภาจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ดูดวงความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องความรักครั้งใหม่ให้กับ ชาวธาตุลมบ้างนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลม คนคนนี้นะคะ เขา เดินหันหลังให้กับความรักมานะคะคนนี้ เห็นไหม ประตูแห่งความมืดมนนี่เขาเดินออกมานะคะนี่ ความรักของเขาครั้งนั้นเป็นความรักที่มีความมืดมน ความรักที่มันทุกข์เหลือเกินนะคะนี่ เขาเดินหันหลังให้กับความรักมา ณ ตอนนี้ ชีวิตของเขามีความสว่างไสวนะคะนี่ เขาเดินออกจากความรักที่มันมืดมนมาปุ๊บชีวิตของเขาดีแบบก้าวกระโดดเลย คนคนนี้นะ ชีวิตของเขามีความสว่างไสว ชีวิตของเขาคล้ายๆกับว่าเขากลายเป็นคนที่เติบโตและตื่นรู้ในเรื่องของความรักเลยเนี่ย ชีวิตของเขามีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ หลังจากเขาเดินหันหลังให้กับความรักมา คนคนนี้นะ คุณจะได้พบได้เจอเขา คนคนนี้เขาจะมาเป็นความรักครั้งใหม่กับคุณ คนที่เติบโตและตื่นรู้ในเรื่องความรักเรียบร้อยแล้วนะคะ สามเหรียญ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอคนรัก จากการสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเพื่อน สามเหรียญ การสื่อสารโลกออนไลน์นะคะนี่ ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้คุณกับเขาได้พบได้เจอกันแล้วนะ คนคนนี้จะเข้ามาดูแล take care เอาใจใส่คุณอย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะ The Sun นะคะโอ้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเลยนะคะคุณจะได้พบเนื้อคู่นะคะคนนี้ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันนะคะความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่มีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ พากันเจริญรุ่งเรืองนะคะนี่ The Sun ดู background ของเขานะคะนี่ ความอุดมสมบูรณ์มีสว่างไสวเลยเนี่ยมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีชีวิตชีวามีความสว่างไสวนะคะชีวิตความรักของคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี้6ดาบ คนคนนี้ เมื่อเขาได้พบได้เจอและได้เห็นคุณแล้วเขารู้เลยนะคะว่าคุณนี่คือเนื้อคู่ของเขานะคะ เขาอยากจะลงเรือลำเดียวกับคุณเขาอยากจะมาสร้างครอบครัวอยู่กับคุณเห็นไหม พายเรือไปด้วยกันนะคะนี่คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่พาคุณลงเรือลำเดียวกับเขาและก็พายเรือไปด้วยกันนะคะเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องพายเรืออยู่ฝ่ายเดียวเด็ดขาดเขาจะพาคุณพายเรือไปด้วยกันคล้ายๆกับว่าความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่คอยดูแลซึ่งกันและกันคอยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันจะไม่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องพยายามในเรื่องความรักอยู่ฝ่ายเดียว คุณทั้งสองคนจะ คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันและพายเรือ ไปด้วยกันให้ถึงฝั่งให้ความรักของคุณทั้งสองคน ถึงฝั่งไปพร้อมๆกันอย่างมีความสุขนะคะ โอ้ไพ่แห่งการตื่นรู้ขึ้นมานะคะคนนี้ คนคนนี้เขาเติบโตได้ตื่นรู้ในเรื่องความรักมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ พลังงานของเขาแวดตัวของเขามีแต่พลังงานสีขาวดอกไม้ แม้แต่มากแม้แต่เสื้อผ้าของเขาก็เป็นสีขาวคนคนนี้นะนี่เขาเติบโตได้ตื่นรู้เรียบร้อยแล้ว ในตัวของเขามีพลังงานบวกๆเท่านั้นนะคะนี่ เมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะมีพลังงานของความรักที่มีพลังงานบวกให้กับคุณเท่านั้นนะคะ และเขาคนนี้ก็อยากจะได้ความรักที่มีพลังงานบวกให้แก่กันและกันเท่านั้นนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นคนที่เติบโตและตื่นรู้ในเรื่องความรักมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่า The Sun ขึ้นมานะคะนี่ คุณทั้งสองคนจะมีความรักที่เป็นพลังงานบวกบวกให้กับกันและกันเท่านั้นนะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะความรักของคุณในครั้งนี้ โอ้10 เหรียญนะคะเพื่อนๆนี่ ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ดูเสาต้นใหญ่แล้วก็มีเหรียญเรียงขึ้นไปหนักแน่นมั่นคงนะคะความรักของคุณทั้งสองคนในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้แต่งงานกันและได้อยู่ร่วมกันนะคะความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่มีความหนักแน่นนะคะคุณทั้งสองคนจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะนี่ คุณจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันจะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะ10 เหรียญคือ มีมรดกทรัพย์สินเงินทองและมีความมั่นคงในชีวิตนะคะโอ้ดีมากๆเลยนะคะ เด็กถือไม้เท้าความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความสว่างไสวนะคะนี่ The Sun แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะนี่สว่างไสว มีพลังงานของ ความสบายอกสบายใจในความรักของคุณในครั้งนี้นะคะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ด้วยความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวานะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะคนรักที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่กับคุณคนคนนี้เขาเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะมีความรักที่เป็นพลังงานบวกให้กับคุณเท่านั้น มีความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณเท่านั้นเห็นไหมแม้แต่ถ้วยของเขาก็ยังมีต้นไม้งอกออกมานะคะนี่เขาจะมีสิ่งที่ดีๆให้กับคุณเท่านั้นเขาจะมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ อย่างมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์และมีแต่สิ่งที่ดีๆความรักที่ดีๆมอบให้กับคุณเท่านั้นนะคะ8 เหรียญความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่คอยดูแลซึ่งกันและกันคุณทำงานอยู่เขาก็คอยดูแลคุณอยู่ข้างๆคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณ เขาทำงานอยู่ คุณก็คอยเป็นกำลังใจให้กับเขา อยู่ข้างๆเขาตลอดนะคะ คุณทั้งสองคนจะคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันคอยดูแลซึ่งกันและกันไม่ปล่อยให้กัน และกันต้องแห้งแล้งอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะนี่โอ้ดีมากๆเลยนะคะความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ ราชินีถือดาบคนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นความรักที่มีรักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้นนะคะคนนี้ และความรักของคุณในครั้งนี้คุณก็จะมีความรักที่มีรักเดียวใจเดียวให้กับเขาเท่านั้นนะคะความรักของคุณทั้งสองคนในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความหนักแน่นความรักที่มีความสวยงามความรักที่มีความสว่างไสว มีความสบายอกสบายใจมีความอบอุ่นนะคะอบอุ่นเหลือเกินในความรักในครั้งนี้ Chariot คนไกลนะคะคนนี้ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติได้เลยนะคะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัด ต่างหมู่บ้านนะคะหรือคนไทยเราไปทำงานที่ต่างประเทศก็เป็นได้คนคนนี้นะนี่ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันคนคนนี้จะพาคุณท่องเที่ยวนะคะนี่ไปไหนไปกันคุณอยากจะไปไหนบ้างเขาจะพาคุณไปหมดคนคนนี้นะเขาจะมีความรักที่มีคุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ Magician นะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาด คนคนนี้นะ สติปัญญาดี เป็นนักวางแผน เขาเป็นคนเก่ง เขาทำอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เขาได้เรียนรู้ ในการใช้ชีวิตของเขามาหมดแล้ว คนคนนี้นะ เขาถึงกลายเป็นคนที่เติบโตและตื่นรู้ในทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตของเขานะคะ นี่ ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ คุณสบายอกสบายใจได้เลยนะคะเพื่อนนี่ เขาจะมีพลังงาน ที่ดีๆ ความรักที่ดีๆ มอบให้กับคุณเท่านั้นนะคะ โอ้1เหรียญนะคะเพื่อนนี่1เหรียญแล้วก็10เหรียญนะคะเพื่อนนี่แล้วก็ The Sun ขึ้นมานะคะ ขอ The Sun ขึ้นข้างบนก่อนนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยนะคะเพื่อนนี่รวยนะคะ1เหรียญแล้วก็10เหรียญนะคะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนรวยก็มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะนี่เขามีบ้านหลังใหญ่เลยคนคนนี้นะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนรวยเขาจะมาเปย์คุณนะคะเพื่อนนี่เขาจะมาเปย์คุณ คุณอยากได้อะไร คุณอยากจะไปไหนเนี่ยเขาจะพาไปหมดเลย เขาจะเปย์คุณคนคนนี้นะ หรือ ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้รวยนะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันนะคะ คุณทั้งสองคนจะพากันสร้างครอบครัวไปด้วยกันสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกัน คุณจะพากันรวยนะคะนี่คุณจะมีบ้านหลังใหญ่เลยนะคะเพื่อนนี่คุณจะมีบ้านคุณจะมีรถนะคะนี่คุณจะไปท่องเที่ยวกันไปไหนไปกันนะคะ โอ้ความรักของคุณในครั้งนี้ จะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่5ดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำมาทั้งหมดในอดีตที่ผ่านมานะคะนี่ ถึงเขาจะเป็นคนที่ชอบเล่นอะไรก็ตามนะคะนี่เขาจบหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่เขาจบหมดเลยกับสิ่งเหล่านี้เขาไม่ไปยุ่งเกี่ยวอีกเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่เติบโตและตื่นรู้มาหมดแล้ว แนวคิดของเขาเห็นไหม Magician เขาคิดว่าหยุดในการใช้ชีวิตที่ทะเลถลายของเขาที่ผ่านมาหมดแล้วนะตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง เป็นคนใหม่ เวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าเดิม กลายเป็นคนที่เติบโตและตื่นรู้เนี่ย เขาปลดปล่อยหมดแล้วนะคะเนี่ยเขาปลดปล่อยพลังงานลบๆออกจากตัวของเขาหมดแล้วนะคะ ที่เขาพบเจอมานะณตอนนี้เขาชีวิตของเขา ภายในจิตใจภาวะอารมณ์ของเขานะคะ ความสว่างโล่เลยนะตอนนี้เขาเติบโตและตื่นรู้ในทุกๆเรื่องเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เขาเป็นคนที่ เข้มแข็งและแข็งแกร่งและเป็นคนใหม่เวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าเดิม และมีพลังงานบวกๆเท่านั้นอยู่ในตัวของเขานะคะ8ไม้เท้า ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอความรักครั้งใหม่ของคุณคนนี้จากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะคนนี้ พลังงานของการสื่อสารโลกออนไลน์มานะคะ ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความราบรื่น ความรักที่มีความสบายอกสบายใจ ความรักที่มีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ The World นะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพื่อนนี่เข้ามาจริงจังจริงใจอยากจะมาสร้าง อนาคตร่วมกับคุณนะคะ อยากจะมาอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงอย่างมีความสุขนะคะนี่หนึ่งเหรียญ The World นะคะนี่ อยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณอย่างจริงจังนะคะ อัศวินถือไม้เท้า คนคนนี้เขาเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ดูดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ ช่างพูดช่างเจรจา คนคนนี้นะ หรือชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอคนรักความรักครั้งใหม่ของคุณในคนนี้ แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะนี่กระโจนก็มาอย่างไวเลยนะคะ สองไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอความรักครั้งใหม่ของคุณ ครั้งนี้เพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนก็ได้นะคะ หรือเพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าบุญภาอ่านตามไพ่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ มองวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นคนที่ฉลาดนะคะนี่มือเขาถือลูกโลกไว้ทั้งใบเลยนะคะนี่ หรือ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณอาจจะพบเจอคนรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะเพื่อนนี่ชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้นะคะนี่ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้จะเป็นความรักที่ไปไหนไปกันนะคะเพื่อนนี่ หกไม้เท้านะคะ คนคนนี้เขามีความสำเร็จในหน้าที่การงานและในชีวิตของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เขามีความมั่นคงในชีวิตเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะนี่เขาอยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแล้วนะคะนี่เขาพร้อมแล้วที่จะ มีครอบครัวนะคะ คนคนนี้ครอบครัวที่อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตายังมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ เด็กถือเหรียญคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ละเอียดรอบคอบนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีงามนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ คุณสบายอกสบายใจได้เลยนะคะ เขาไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย คนคนนี้นะ เขาจะมีแต่พลังงานดีๆให้กับคุณเท่านั้น เขาจะมีความรักที่ดีๆให้กับคุณเท่านั้นนะคะ คนคนนี้เขาสามารถดูแลคุณได้นะคะ คนใจดีนะคะ คนคนนี้ ทีนี้เรามาดูสำรับนี้นะคะ บุญภาจะเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ว่าสำรับนี้จะบอกเรื่องความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลม เช่นไรนะคะ ขอดูความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมหน่อยค่ะ ราชาถือไม้เท้า คนคนนี้เขาเป็นคนทำงานเก่งนะคะ เขาเป็นคนที่ ขยันขันแข็งกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน ทำงานเก่ง เขาทำงานทำอะไรล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จนะคะ คนคนนี้เขาเลือกงานมากกว่าความรักนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะนี่ เขาเลือกงานมากกว่าความรัก เขาแนวคิดของเขาคิดว่าไปทำงานก่อน ทำงานให้มันสำเร็จให้มันมีความมั่นคงก่อน ถ้าการงานมีความสำเร็จมีความมั่นคงแล้ว ความรักก็จะมีความ ยั่งยืนเช่นเดียวกัน อะไรประมาณนี้นะคะแนวคิดของเขานะนี่ แต่ณตอนนี้ ชีวิตของเขาการงานของเขามีความสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนนี่6ไม้เท้าขึ้นมานะคะ มีความสำเร็จมีความมั่นคงเรียบร้อยแล้วเขาพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วณตอนนี้นะนี่ พอพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วเขาพร้อมที่จะแต่งงานกับคุณแล้วนะคะเพื่อนนี่ The World นะคะ The World แล้วก็10เหรียญนี่ The Sun นี่การแต่งงานนะคะ เด็กถือถ้วยคนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะเพื่อนนี่ ใจดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนคนคนนี้นะ ไม่มีพิษมีภัยกับใคร เขาคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเขาจะมีพลังงานของความ รักที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณเท่านั้นนะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ คนคนนี้เขาเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนนะคะ เป็นคนสวยคนหล่อคนหนึ่งคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ คุณเชื่อใจเขาได้เลยนะ เขารักครอบครัวนะคะ เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ เอาใจใส่คู่ของเขา10เหรียญโอ้นะคะ10เหรียญแล้วก็10เหรียญ double 10เหรียญเลยนะคะเพื่อนนี้ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันนะคะ คุณจะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะเพื่อนคุณจะรวยนะคะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย10เหรียญ10เหรียญแล้วก็1เหรียญนะคะเนี่ย แล้วก็10เหรียญ double เลยนะคะ คุณจะรวยคุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะ ชีวิตความรักของคุณในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความราบรื่นสบายอกสบายใจนะคะเพื่อนนี่โอ้ดีมากๆเลยความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมนะคะ สองไม้เท้านะคะนี่ ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้เหมือนถนนเส้นเดียวกันนะคะเพื่อนๆถนนเส้นเดียวกันคุณทั้งสองคนก็เดินมาบรรจบกันนะคะความรักของคุณทั้งสองคนเพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ ของกันและกันนะคะนี่ คู่แท้ของกันและกันได้มาพบมาเจอกันและได้มาอยู่ร่วมกันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมในครั้งนี้นะคะนี่ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณทั้งสองคนได้แต่งงานกันและได้อยู่ร่วมกันนะคะความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความสว่างไสวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเดอะซันนะคะ มีความสว่างไสวมีความราบรื่นสบายอกสบายใจนะคะคุณทั้งสองคนจะมีความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะเห็นไหมนี่ เด็กถือถ้วยแล้วก็ราชินีถือถ้วยนะคะรักต่างวัยนะคะเพื่อนนี้ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะนี่รักต่างวัยมอบความรักให้แก่กันและกันนะคะเห็นไหมถือถ้วยมอบความรักให้แก่กันและกันนะคะนี่ เขาก็มอบความรักให้กับคุณคุณก็มอบความรักกับเขานะคะนี่คุณทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมมีครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีลูกน้อยด้วยนะคะเพื่อนนี่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาคุณจะพากันสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะ10เหรียญ10เหรียญ double 10เหรียญนะคะแล้วก็1เหรียญนะคะนี่คุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะมีบ้านคุณจะมีรถนะคะคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะชีวิตความรักของคุณในครั้งนี้จะมีความสว่างไสวอยู่ด้วยกันแบบสบายอกสบายใจ อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขความอุดมสมบูรณ์สร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันคุณจะพากันรวยนะคะนี่คือความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุลมนะคะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ